สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นงานแม่บ้านรปภ.นะ แต่ท่านดูอัตราเงินเดือน ดึงดูดใจมากนะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องการด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีคุณสมบัติถ้าฟังคลิปนี้แล้วรีบเลยนะ รีบติดต่อด่วนเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าเป็นงานทำอย่างไรทำที่ไหนนะครับ ทุกท่านดูนะครับ เป็นการสรรหาตำแหน่งแม่บ้านรปภ.ประจำที่ปราจีนบุรีนะ เพราะฉะนั้นใครที่ อยู่ที่ปราจีนผมว่าได้เปรียบเลยนะ เป็นการประกาศจัดหางานครับของบริษัท ที่ชื่อว่า PCS นะครับ Security and Facility Service Limited ที่ตั้งของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 234 ซอยสุขุมวิท 101 พันนาวิธินะครับ สุขุมวิท ถนนสุขุมวิท กรุงเทพ พระโขนง กทม นะครับ 10260 นะครับ ดูรายละเอียดของงาน เป็นการสรรหาบุคลากรตำแหน่ง แม่บ้านรปภ.และอื่นๆนะ จะมีการสัมภาษณ์นะครับ คัดเลือกให้ตรงกับคุณสมบัติที่กำหนด มีการขยายช่องทางการสรรหา ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ สรุปข้อมูลผู้สมัครและจัดเก็บข้อมูลพร้อมทำรายงานสรุปนะ ท่านสามารถจะติดต่อสอบถามนะครับ บริษัทจัดหางาน job bkk.com จำกัด ที่อยู่ก็คือ 625 อาคารทัศนียา ห้องเลขที่ยูนิต D ชั้นที่ 5 ซอยรามคำแหง 39 ถนนประชาอุทิศ กทม นะครับ มีหมายเลขติดต่อด้วยนะครับ 025147474 นะครับ อีเมลก็มีนะ sales นะครับ @jjob นะครับ job job นะ แล้วก็ kk.com เว็บไซต์ก็มีด้วยนะครับ เว็บไซต์กับอีเมลชื่อคล้ายๆกันนะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ประเภทงานคืองาน full time ทำงานเต็มเวลานะครับ ค่าจ้างต่อเดือนเห็นไหมครับ 20,000 ถึง 27,000 บาท แต่ต้องการเปิดรับสมัครกัน1อัตรา คุณสมบัติ เพศก็ไม่ระบุนะครับ ชายหรือหญิงก็ได้ อายุก็ไม่จำกัดอายุ ระดับการศึกษาก็ไม่ระบุนะครับ หรือว่าจะจบสูงกว่านี้ก็ได้นะ ไม่ระบุไว้ ประสบการณ์เนี่ยสำคัญ เพราะในนี้บอกว่าประสบการณ์มากกว่า 2 ปี เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากทำงานนะครับ เขาจะประจำที่ปราจีนบุรีใช่ไหมครับ ถ้าท่านมีภูมิลำเนาที่นั่นสามารถอยู่ที่นั่นได้ ผมว่าได้เปรียบเลยนะ ได้เปรียบกับคนอื่นที่จะ ต้องย้ายไปอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ ยังไงก็ ติดต่อนะครับ โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ เพื่อจะได้สะดวกสอบถามก่อนงานเป็นอย่างไรไปสมัครที่ไหนเอกสารเอาอะไรบ้าง ท่านสอบถามเบื้องต้นก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ขอให้ท่านที่ประสงค์จะหางานนะ ได้งานที่ดี เจอ ผู้ว่าจ้างที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ